พี่น้องมาเด้อค่ะมื้อนี้มาแม่แม่แปลกๆใหม่ๆคุณยายสายลุงผ้าแซ่บ สิพามาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงเด้อค่ะนี่จาก
เรื่องบรรยากาศ
เบิ่งบรรยากาศทองไหลทองหน้าเด้อค่ะ ทางเพชรบูรณ์เพิ่นอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ไปยืนท่านนะ เอาว่างถุงว่างถุงแล้วสิ
นานๆ โดนๆสิมาเทนึงเด้อค่ะ
สิแคบลูก
พี่น้อง ต้องดู ปลูกทั่ว ของกินก็บ่อึดบ่อยากค่ะขี้เหล็ก
ยืนอยู่เฉยๆกันนะ
อ่า มะม่วงกำลังเป็นดอกค่ะ คาดว่าอีกจักเดือนสองเดือนนี่ละสิได้กิน มาแล้วค่ะบัดนี้มาเก็บขี้เหล็กเข้า โอ้ยเก็บขี้เหล็กไปกินกรุงเทพเกินโดนๆมาเทนึงค่ะ ทองไร่ทองหน้า บรรยากาศดี
เบิ่งยอดขี้เหล็ก
ยังมาเออยังยอดขี้เหล็กค่ะพี่น้อง หมอกมันลง เช้าๆอากาศหนาวๆจักหน่อย โอ้อากาศดี วิถีบ้านนอกคอกหน้าเฮา เก็บขี้เหล็กไปแกงกัน แซ่บๆค่ะพี่น้อง
สดน้ำร้อนๆดิ
เออสดน้ำฮ้อนๆใส่ภาพยนตร์โคเนาะ ชีวิตบ้านนอกเขาก็ดีไปอีกแบบนึงอีหยังก็บ่ต้องซื้อ หาเก็บเอาน้ำถนนหนทางก็ได้กิน บ่คือในเมือง ดิ้นรนแข่งทุกอย่างอีหยังก็ต้องซื้อ โอ้ยเก็บไปหลายๆเกิน ไปเพื่อหมู่เพื่อพวกน้ำ
โดนๆมาที่ดิ
โดนๆมาทีนึงเอาให้คุ้มเกินพี่น้อง มานี่พี่น้องมาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งทางนี้ อันนี้นี่ มามามา อ๋อมาพาพี่พาน้องเบิ่งสะเดากันนะ พอแล้วเดี๋ยวไปเก็บพุ่น
เอาไม่แย่อันนี้ไหม <laughs> เอาใส่
อ่ะมา นี่พี่น้อง อันนี้สะเดาเด้อค่ะ อันนี้ท่านเป็นดอกค่ะ อันเป็นดอกแล้วก็มี เป็นดอกแล้วไปเบื้องต้นเป็นดอกก็มี มามามา มาพี่เฮา มาเก็บพี่มาเก็บพี่งามๆพี่เป็นเล็กงามๆพี่มามา ค่ะมาฟังนี่พี่น้องมา นี่ เอามาเบิ่งนี่ให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่ งามบ่พี่น้องเบิ่งดูสะเดาเอ้ยขี้เหล็กบ้านนอกเฮา เบิ่งวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้ว แต่เพิ่นเฮ็ดทั่วต่อค่ะ พี่น้อง เก็บ ขี้เหล็กกันบาทนี่ โอ้ยอิจฉาเพิ่นให้เอา เขาออกเอาทั่วใส่ เพิ่นบ่ให้ที่หน้าเพิ่นว่างเปล่า จะเอากับเอาอย่างเดียวค่ะ อันกล้องก็ยังเหินหน้าเหินหลังแท้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิตาลายได้ล่ะ ยายสายลุงมากินผักเนาะเห็นยังก็อยากได้ อ่อนซ่อนแม่พี่น้องทางบ้านเพิ่น ดินดำน้ำซุ่ม กระเดาไว้นี่ก่อน เก็บขี้เหล็กกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มีเสียงรบกวนหน่อยเด้อพี่น้อง รถเพิ่นออกให้ออกหน้า มีโอกาส โอ้ย มาเดี๋ยวโดนเอาไป
อ่ะ
ต้มไว้กินเอา ว่าสิมาตำส้มตำกลางทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งกะบ่ มีเวลา อยากนำงานแต่งมางานแต่งเพิ่นค่ะพี่น้อง พามาต้นนี้ต้นนี้ วิถีชีวิต ท้องไร่ท้องนาเฮา ในน้ำมีป่าในหน้ามีเขาข้างทางมีผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ซื้อ ตรง
เดี๋ยว
ต้นนั้นไว้เก็บไป
เดี๋ยวสิตัดคลิปเดี๋ยวจะไปท้ายเอาตอนเก็บบักฮุง เพิ่งตอนนี้
ต้นนี้พี่น้องเอ้ย บางต้นนี้เนี่ย ที่แรกว่ามันมีเพียว่ามีเพียที่พี่น้องฝนตกใส่ แต่มันปงขึ้นงามแห้ง คลิปขี้เล็กเอาซ้ำนี่ก่อนบ่
บ่เดี๋ยวไปตัดต่อเอา
ว่า เก็บหลายลำเออเบิ้งเบิ้งคุณน่ะมันฉีดยาทั่วพี่น้อง ทั่วเขียว เอาเขาออกแล้วก็ปลูกทั่วต่อ หลังจากได้ขี้เหล็กแล้วไปเจอบักม่วงเด้อค่ะไปเก็บบักม่วงมาได้มัดหนึ่งพ่อกินกำลังครบพอแล้วค่ะพี่น้อง
กำลังครบ
บานนี้เด้อค่ะมาเบิ้งบักฮุงเด้อค่ะนี่ จากสิเอาต้นใดดีเด้อค่ะพี่น้อง บักฮุงก็มี แค่ก็มีเด้อค่ะแต่บ่หลายแค่ก็ได้ นี่ อันนี้ก็กันโอ้ยดึงนี่ลงจังหน่อยก็มันสิได้ดกดกคือเก่า เนี่ยพี่น้องหลายแห้ง จักสิเอาต้นใดดีเด้อค่ะบักฮุงนี่ต้นหนึ่ง จังสี่ก็มีลงค่ะพี่น้อง ตามแซ่บ อ้อยกับป้าโคโคนี่ค่ะ เบื้องต้นนี้เด้อค่ะ นี่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งไหน
โลนถิ่มกับพ้องกัน
ล่วงทิ้งกระพองกัน นี่นะ นี่เด้อค่ะ ที่แน่ๆคุณยายสายลุงรู้สึกว่าสิเป็กต้นนี่เด้อค่ะเพราะว่าคุณยายสายลุงมักต้นน้อยๆพ่อต่ำกำลังพ่อต่ำเด้อพี่น้อง นี่ เอากำลังพ่อต่ำดีๆเนาะ กินสองคนสามคน จงไว้กินสุกกะสิบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย
เอาว่างหมักม่วงลง
อ่ะ
ว่าง
อ่ะได้บักม่วงหาหมองเก็บบักม่วงกันพี่น้อง เอาไปกินชม เอาต้นละหน่วยสองหน่วย แต่ว่าต้นนี้กรอบ เนาะ เอาต้นนี้ละนี่ เอาต้นนี้ไปตำกันพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเก็บมะละกอน้ำกัน อ่า
เอาเด็ดลงมา
อ่ะ
เทียบ ยกขึ้นกันไหม
นี่เด้อพี่น้องเอานี่ละพ่อตำดีๆนี่ แล้วที่ มักแบบเพิ่มก็เอาแบบเพิ่มเอานี่เนาะน้อยนี่น้ำ นี่พี่น้อง เอากัน ลำน้อยพ่อต่ำ เพิ่มกับมี่ เอาเพิ่มน้ำเนาะคุณยาย เอา อาได้
พ่ออะไรยายเอายกกีฬาซะ
อันนี้ แล้วพี่น้องไปเบิ้งอีกต้นหนึ่งกัน เอามองละต้นสองต้น ต้นละลูกสองลูก เพื่อมันอร่อยกว่ากัน โอ้ย คนมักอยู่มักกินมักตำ เห็นแล้วก็ต้องเอาพี่น้องเอ้ย ไปพูด เอาอยู่กรุงเทพกรุงไทย
พ่อละ
หน่วยละยี่สิบสามสิบคนเด้อนี่ เอาละมาอันยาวๆนี่เบิ่งกันนะ ถ้าได้ ไปตำสู้พี่สู้น้องกินนี่ อัดน้ำแข็งไว้เนาะ จุ่มนี่ มันอยู่ได้โดนแต่อัน
อย่าเอาแต่หมองเดียวไรมาหย่อนเอาทางเพ
อันนี้ก็สีเฮิมๆเนี่ย
พ่อละอันนี้ไว้แต่กินซุก อันนี้มันกินซุกได้
พอเอาอัน
พอแล้ว
นี้ละเอาสักหน่อย นี่ สี่หน่วยเนาะ
พอ
โอ้ แค่ใส่ต้มไก่กับมี่ พี่น้องเอ้ย เอาบักพริกมานอบักพริกกับว่าหลายเนาะ
พุ่นเด้
เก็บอยู่บ่ มาเก็บจักหน่อยเนี่ยพ่อได้ไปตำ มาพี่น้องมาเก็บบักพริกเข้าบ้านนี่ ยายสายลุงที่ป้าเก็บบักพริกเด้อค่ะ ทำบ่ได้เอานั่นมาเนาะ
อะไร
เอาอัน เอามือนี่ละเด็ด เด็ดอันนั้นจนเจ็บเล็บหมด โอ้ยมาดูค่ะพี่น้องทั่วกำลังจะได้ผลผลิตกำลัง ได้เงินได้ค่ำ เฮ็ดให้เฮ็ดสวน ก็ได้
คือภาพมันบ่เฮ็ดค่ะมันเฮ็ดมันสิได้เกี่ยวแล้ว
เออ เฮ็ดทั่วก็ได้ทั่ว
ย่านิน ย่านินตาเขาเราเก็บเขาบ่เก็บ
เออ ตัดออกเด้อ เราจะเราจะเลี้ยงห้องนี่ละ
พ่อพ่อ
หลังจากได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วเด้อค่ะ เนี่ยเบิ่งในพี่น้องจักเสียวเมื่อไหวหรือบ่ไหว มีบักคุ้งบักเขือบักพริก
หุ้งกระสอบหนึ่ง
บักพริกบักเขือบักม่วงบักคุ้งผัก เมื่อยแล้วพี่น้องทั้งแดดก็ออกแล้ว มาบัดนี้มาเข้าบ้านกลับบ้านน้ำกันเดินทางไปนครปฐมเด้อค่ะ ถ้าถือใจก็กดไลค์กดแชร์คุณยายสายลุงผ้าแสบด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าพอกันไหมเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องบาดนี้ ท้องไห้ท้องหน้า สิกลับนครปฐมแล้วเด้อค่ะเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้ว
พอ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ